ที่ซ่อน ราชบุตรมังโปครับตามมาติดๆครับพี่น้อง พอเห็นรอยเลือดของมังคยอ มาหยุดอยู่ที่สำนักดาบครับพี่น้อง
ราชครู
ลมอะไรพัดมาละท่านราชบุตร
ที่ศิษย์มาวันนี้ ศิษย์ต้องการมาขอความช่วยเหลือจากท่านครูครับ
จะมาขอความช่วยเหลือโธ่ นึกว่าคิดถึงราชครูแล้วมาหาเสียอีก จะมีเรื่องอะไรที่จะมาขอความช่วยเหลือ
คนรักของมังคยอ คือครูมั่นของมังโปสุภรา มังโปพยายามขอร้องด้วยมังคยอ ให้คืนแพสยาให้กับข้า แต่มังคยอก็ไม่ยอม มังโปทำทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มังคยอก็ไม่ยอมคืนแพสยากลับมา จึงเกิดการต่อสู้ แล้วข้ามังโปสุภราจึงทำร้ายมังคยอมาครับท่านครู ด้วยสิ่งนี้ศิษย์ไม่เคยคิดอยากจะทำร้ายใคร แต่มังคยอมันบังคับให้ศิษย์ทำอย่างนี้ท่านครู
แล้วยังไงต่อ
ศิษย์แค่อยากจะรู้ ว่ามังคยอมาที่นี่หรือไม่
ในเมื่อถามข้าก็จะบอก มังคยอ มาที่นี่ลูก
แล้วมังคยออยู่ที่ใด
แต่คำถามที่สอง ข้าตอบไม่ได้ มังคยอมาที่นี่แต่นะตอนนี้ ไม่รู้ไปไหน
ท่านครู ท่านครู ท่านครูอย่ารักศิษย์ลำเอียง ครูก็รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ครูเป็นคนตรงที่สุด สิ่งที่ศิษย์เล่าให้ครูฟังนั้น ครูต้องรู้แน่ๆว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก
ท่านราชบุตร ข้าเอง ก็ได้สอนศิษยานุศิษย์มามากต่อมาก ทุกๆคนมาสถานที่นี้ข้าก็รักเท่ากันหมด ข้าไม่เคยรักใครลำเอียง
แต่สิ่งที่ครูทำนั้นก็คือลำเอียง ท่านครูไม่ยอมบอกว่ามังคยออยู่ที่ไหน มังคยอบังคับให้ศิษย์เป็นคนแบบนี้เอง ครู
เดี๋ยว ถ้าข้าบอกราชบุตร ว่ามันอยู่ที่ไหนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ก็มังคยอผู้นี้ มันต้องตายด้วยน้ำมือของข้ามังโป
ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าเอง ราชครูก็คงจะทนเห็นศิษย์ทั้งสองคนฆ่ากันไม่ได้
ได้โปรด บอกข้ามาเถอะ ว่ามังคยออยู่ที่ใด
กลับไปเถิด เพราะอะไรก็แล้วแต่ถึงแม้ข้าจะตาย ข้าก็ไม่บอก
ทุกสิ่งทุกอย่างบังคับให้ศิษย์เป็นแบบนี้ ศิษย์ขอกราบเท้าอย่างผู้รู้คุณ และครูจงจำให้ดี นับจากวันนี้เป็นต้นไป ถ้ามึงยังยืนยันว่าไม่บอกว่าไอ้มังคยออยู่ที่ใด จะไม่มีคำว่าศิษย์กับครูแต่มึงกับกูคือศัตรูหมายเลขหนึ่ง กูจะฆ่ามึงเอง
มังโป
นี่แหละครับพี่น้อง ฟ้าดินรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อศิษย์ ทั้งสอง ต้องหักล้างกัน
ดูหรือมาก้าวไกลทำให้ หัวใจ หม่นหมอง สติช่างต่ำไม่ไต่ตองหมดทางเรียกร้องอย่าเลิง เมื่อกูต้องพ่าย พวกมึงต้องแพ้ ส่งให้ กับแม่ พระเพลิง ครูอย่าบังคับศิษย์แบบนี้
เมื่อครูฝึกฝนส่งทุกคนขึ้นฝั่งศิษย์ก็ หันหลังทีมเรือ นั่งตัวชาไม่น่า เชื่อกิเลสล้นเหลือทำเลิก ในเมื่อศิษย์ คิดไม่ซื่อ งั้นก็ ยอมสิ้นชื่อ หมดเชิง
ฟ้าดินจงเป็นพยาน กูจะถามอีกครั้งสุดท้าย มังคยอมาที่นี่หรือไม่
กูไม่บอก
ถ้าไม่มีใครบอก กูนี่แหละจะเป็นคนพิพากษาคนที่ขัดขวางกูเอง
กันที่มาขวางข่มดาบไว้กับพี่น้อง
พระองค์ท่านคิดจะทำอะไร นี่พ่อของหม่อมฉันเป็นครูพระองค์ท่าน พระองค์ท่านไม่กลัวเรื่องบาปกรรมบ้างหรือยังไง
กันที่มา ข้าต้องการรู้เพียงอย่างเดียว มังคยอมันอยู่ที่ใด
หม่อมฉันบอกพระองค์ท่านไม่ได้จริงๆเพคะ
ฟังเอาไว้ให้ดีแล้วกัน หากมาดแม้เธอบอกด้วยความจริงทุกสิ่งอย่าง แพรสยาจะตกต้องเป็นของฉัน ส่วนไอ้มังคยอก็จะตกต้องเป็นของเธอ สองคนมีความสุขก็ถือว่าแฟร์ แต่ถ้าเธอไม่ยอมบอก กูจะฆ่าพ่อ มันอยู่ที่ใด
หม่อมฉันบอกพระองค์ท่านไม่ได้จริงๆ
กูถามว่ามันอยู่ที่ใด
หม่อมฉันบอกพระองค์ท่านไม่ได้
ถ้ามึงบอกกูไม่ได้ กูจะฆ่าพ่อมึงไงเอาสิ
ช้าก่อนทั้งสองคนรวมอยู่กับท้องเถยส่วนเจอ
ต้องบอกความจริงครับพี่น้อง
ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง กูจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับดอกไม้ธูปเทียน มากราบขอขมาด้วยพ่อของมึง แต่ถ้าหากเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหก มึงตอแหลกู กูจะกลับมาเพียงธูปหนึ่งดอก แล้วกูจะมาฆ่า พ่อของมึงเอง
ขอโทษ